สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องช่างสุขสายจวดในคลิปนี้นะเด้อ มาเบิ่งความคืบหน้าว่ามื้อนี้ช่างสุขสิเฮ็ดอิหยัง มื้อวานก็มาแต่ว่าฝนไล่เลยเฮ็ดบ่ได้ ได้กลับบ้านถิ้มซื่อซื่อ ช่างสุขกับช่างนิวกำลังสิวางระบบล้อกำลังสิเดินสายสลิงเดินสายไฟ ประกอบแล้วสองตัว เตรียมตัวเดินสายแล้ว เดินสายไฟ เดินสายไฟเดินสายสลิงค่ะพี่น้อง โอ้ลื่นดีค่ะ เรามีรางกันตกด้วย เห็นบ่พี่น้องที่เราเป็นหยังเราคือต้องเฮ็ดรางกันตกเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ มันจะไม่ตก เห็นบ่ เวลามันเลื่อนจั่งซี้ มันจะไม่ตกร่อง อืม มันจะติดร่องเลย มันจะไม่ตกร่อง นี่ ครับ เอาผู้ใดนี่ ถือฉาบมาหยัง
เราจะไปซ่อมกันนี่
สิถือฉาบไปซ่อมไหม
เอาไปซ่อมให้เขา ไม่ห้องไม่เตียกนะ
ทำอะไรเนาะอัปเดตอัปเดต
อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับ คือตอนนี้กำลังสิว่างระบบสลิงครับ พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังอ่าเบ็ดเสร็จ ตอนนี้กำลังจะอ่าไล่ระบบสลิงครับ อ่าครับ ไล่ระบบสลิงกำลังว่างอ่าเฮ็ดเอ่อล่างสายไฟครับ อ่าครับ คือตอนนี้คือจะพร้อมใส่งานพี่น้องครับ
อืม
เมื่อวานนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยขนเครื่องมือลงมาขนขึ้นรถเกือบบ่ทันจากจากมาเบิดมือเดี๋ยวเมียบ้านซื้อๆพี่น้องเขาคานมันเบิดมือวานนี้ <laughs> สร้างสุกถ้าไปกลับก็มือละหกร้อยพี่น้องค่าน้ำมัน ไปกลับพูดละครับกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้พี่น้องติดตามนะครับ อีกไม่นานสิเห็นอ่าการสมบูรณ์แบบของคานสลิงครับพี่น้องครับ ว่าอ่าเฮ้านี่สีแลนไปแลนมาครับ ตอนนี้ก็ว่างระบบครับคือ เดี๋ยวให้สร้างนี่จอตัวนี้ก่อนแล้วก็กำลังเฮ็ดครับตอนนี้คือ หมู่บ้านกะฝนตกมื้อนี้กะเฮ็ดนาเสร็จเบ็ดเสร็จเสร็จในวันนี้ครับผมเสร็จมื้อนี้ครับ
อืมเรา
นาสิแล้วมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ไป
พี่น้องเบิ่งครับ อ่าครับ
ไปอู่รถบัสไปเบิ่งเกี่ยวกับรถแห่อยู่ สิขึ้นมาทันลองสลิงบ่น้อผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้
เป็นสลิงสองตัวครับพี่น้องครับ
สลิงสองตัวค่ะ ใส่แล้ว วันนี้ก็จะดำเนินการเดินสายไฟแล้วก็เดินสายสลิงค่ะ เดี๋ยวเราสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่า ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด
สายไฟตัวนี้ที่ยังวะโอ้มันล็อกวะโอ้ล็อกตัวนี้โอ้สลิงตัวนี้มันแก่อยู่ยังบ่แก่พี่น้อง
ก็อย่าเพิ่งแกะก็ไปแกะเอาตัวรองเอาตัวที่
เพราะว่าต้องใส่อ่าตัวนี้
สลิงยังไม่ได้แกะเลย <laughs> อ๋อ เราเราจะเอาสลิงมามาใส่ในช่องนี้อีกใช่ไหม
แมนแมน
ให้ดึงให้ดึงสองอัน
ให้เป็นเป็นคู่ครับเป็นคู่คู่
มันจะได้ไม่
ครับ
ไปไหนกันอย่าเพิ่งไปไหนเด้อเดี๋ยววันนี้จะให้ลองสลิง
เจ๊กับพวกเรามั้ง ฮะ โอ้ยหาเสียงมาจองพ่อหน่อยเด้อ ขอใส่ให้ลิงมาดึง
ช่างกำลังทำงานอย่างหนัก จะได้เปลี่ยนสายสลิงใหม่ใช่ไหมเนี่ย
คือ
อันนี้คือสลิงที่ช่างสุขซื้อมาใหม่
อ่า อ่า คือสายสลิงนี่ต้องซ้ำกันพี่น้องถ้าบ่ซ้ำกันปุ๊บเวลาม้วนขึ้นไปนี่ครับมันบ่เท่ากันครับเบิ่งก็ว่าเส้นสลิงตัวนี้ถ้าเท่ากันก็คือโอเคครับ
ไม่เท่ากัน ใหญ่กว่าหรือเปล่า น่าจะเท่าแหละ เท่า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 กัน
ซ้ำกันบ่
ไม่ไม่ อันนี้เล็กกว่า
มาซ้ำกันเท่ากันพี่น้องซ้ำกันครับครับพอดีครับพี่น้องพอดีเลยครับคือต้องอันนี้มันได้จักสั้น
อืม มาเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเข้าสู่ระบบทำสลิงครับตอนนี้คือเฮาใส่อุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์ตัวนี้ครับ
คานเสร็จแล้วรางเสร็จแล้ว เหลือวางระบบสลิงค่ะ เพราะตัวนี้ อ่า รอกตัวนี้มันมีมาแค่
เส้นเดียว
เส้นเดียว สลิงมีมาแค่เส้นเดียว เราก็มาดัดแปลงเดินสายไฟ แล้วก็ใส่เพลาเพื่อที่จะใส่สลิง ใส่สลิงอีกสายหนึ่งค่ะ คือ คือคนหนึ่งจะใช้สลิงสองเส้น
ครับ
เพื่อให้มันอ่า มันไม่
มันอ่ามันมีการส่งตัว
ไม่แกว่งอ่าไม่แกว่ง
ไม่แกว่งครับ
มันจะไม่แกว่ง
ถ้าสมมติว่าแค่ตัวเดียวคนไม่แกว่งครับ
คนมันจะแกว่ง
แต่ว่าถ้าสองเส้นปั๊บนี่มันสิพยุงตัวคนบ่ให้คนอ่าเออ
พยุงตัวคนไม่ให้แกว่ง อันนี้คือเราดัดแปลงขึ้นมาเอง อันนี้เราทำขึ้นมาเองนะคะ ลุงกึงเป็นคนทำ อ่ะ มาดูกัน
เราซื้อมาสองมวนครับพี่น้องมวนละหนึ่งร้อยเมตรครับก็ว่ากะตัวนี้กะเอาอันสเกลหน่อยมาใส่เส้นนี้มันได้จักเม็ดวะเดี๋ยวเอาแต่ละเม็ดมาวัดเบิ่งแต่ละที่มันจักเม็ด
ต้องใส่เท่ากันใช่ไหม เราต้องวัดก่อนว่าในนี้มีกี่เมตร สายเก่า สายที่มาจากรอก สายที่มาจากรอกกี่เมตรนะคะ ต้องวัดให้เท่ากันแล้วเราก็จะได้ตัดให้มันเท่ากัน
มันดึงเทียบวะ
วิธีใส่ แล้วเราจะเอาอะไรเหรอ
คือตัวนี้นี่ ปกติมันใส่ ยังไงใส่งองอ ใส่หูเดียวก็อยู่เลย
หือ
ใส่ ครับครับครับ
โอ้ดึงเงาก่อน
ฮะ
ดึงเงาก่อนมองงามันขาด
ยังบ่ขาดเด้มันร้อยเมตร
เงาก่อนมอง
โอเค ยาวก่อน
อันนี้ก็ช่างสุขกำลังจะใส่สลิง ม้วนสลิงใส่ อีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวเอ่อ เนื้อจับกัน มาไอ้ไข่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยววัดวัดวัดจากผมมากัน
เดี๋ยว
วัดวัดจากไอ้ มุมสุดมา
เดี๋ยวเรามาติดต่อตามตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้องว่า
ครับพี่น้องครับ
เราสิใส่แบบใดเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกในภายในคลิปหน้าคลิปนี้ก็
แม่นครับ อ่ะ
ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในคลิปหน้าว่า
อ่ะ
จะ ทำยังไง
ครับ
วิธี